ฉัน
ถอย
ฉันควรเป็นคนเลี้ยวซะมากกว่า
ถอย อุ้ยอุ้ยถอย สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ช่อง IvyGamerJa อยู่กับเจ้าสลัมตัวน้อยที่ไม่มี Robux แล้วก็อยู่กับเพื่อนเราอีกเหมือนเดิม เย้ เย้เย้ปะปะปะวันนี้เรามาเล่น map <coughs> วันนี้เรามาเล่น map ขับขี่เพื่อนนะคะ ใช้ผู้เล่น2 คน เย้ เราจะไปกัน
เนี่ยครับคุณนั่งครับ
ไปเลย ไปสิ
ฉันไม่คนคน
เราเป็นคนเลี้ยวเอง
ที่สัตว์
เราเป็นคนเลี้ยว ไปสิ เราเป็นคนเลี้ยว
ก็คุณนั่นเลี้ยวหัวสุก เลี้ยวหัวสุกตัว คุณขอจะต้องสบายมากเลย
คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
นั่งสบายมากเลยนะ ที่ไม่มีระวัง โอ้โห
ไอ้แฟงเลยดีดิเออ
ตกแล้วมั้ง สิบังคับดิ กดค้างหน่อยเดียวเลย อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ
ไปสิ
โอ้ย เกิน
ทางไหนอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เกียว
เลย คุณบังคับอะไรของคุณเนี่ยไม่เรื่องเลยมากแต่ฉันบังคับเอง
โอ้ไอ้แฟงเอ้ย เดี๋ยวเราเป็นคนขี่อันนั้นเอง
ฉันจะบังคับเองคุณบังคับได้กากมากเลย ทุกคนดูไว้นะใครบังคับ
ใครบังคับได้กากฮะ
ดูสิ
มันมีเบรกอยู่ไม่เห็นหรอ
ไม่
ไปแล้วนี่กดไปแล้วนี่ ไป
ก็จำแนะนำไปใช้นะเนาะ
โหไม่นับไปใช้หรอก
ของคุณค่ะฉันบอกคนอื่นปล่อยให้คุณรู้ค่ะ
เออเออ
ถอยสิคุณ ถอยถอยถอยอีกถอยอีก
ไอแฟง10:46ไอแฟงดีๆไอแฟง
ฉันดีสุดแล้ว หยุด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  คุณปล่อยคุณหยุด
อ้าวก็หยุดแล้วนี่
คือคุณต้องการเลยคุณแย่งกันการ ขับ ต้องหมดทุกอย่าง ฉันบอกคุณจะต้องหยุดนะถ้าจะหยุดนะคุณระวังนะถ้าฉันไม่บอกคุณก็น่าจะรู้เพราะว่ามัน ไฟแดงไฟเขียว
แม่คนมี Robux นี่ชิวๆเลยนะน่ะ
สี่หรอวะ ฉันทำอะไรไป สวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีค่ะไปไหนไหมอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ขอ Robux สักอะ100 Robux ได้ไหมอ่ะ ขอ Robux 100 Robux ไปไหมอ่ะ
ไม่มี
แต่งตัวเป็นจิ้งจอกเก้าหางแล้วนะ
เก้าหางเหรอเห็นเป็นฉันเห็นสามหาง
เออเนาะสาม
อ๋อ
ไปสิ
เบรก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 ไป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  มันยัง
อันนี้ไปไหนอะ
เออไปเถอะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ยมันเป็นนี่หรอ ไปนี่เบรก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 ไปหลัง
ใช้ฝีมือขับรถถอยหลัง
เบรกเบรกเบรก ไปไปหน้าเบรกเบรกไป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  เบรกเบรกเบรกไปไปหน้า ไปไป
กดตกอะ
ไปแล้ว
เออเอออย่างนั้นแหละ
ชนะลงตัวครับ
อะไรอะ กดปุ่มอีกแล้วเหรอ
ไปเลย อ๋อกดปุ่มกด อ่ะ ไป เออเออ
เออดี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 
หิมะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ดีดีนะ
แม่
ดีดีนะ
พี่สุดเลย ถ้าเหยียบ จะเหยียบไป คุณ
เลี้ยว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 
ฉันเลี้ยวอยู่ฉันไม่ได้ตาฝาด หนามาก็ค่อยไปนะ
ระวังมันคือเลเซอร์ถ้าเราไปโดนเราจะตาย
แต่เราก็เริ่มใหม่
กดปุ่มกดปุ่ม
ถอย ไป
เพจอันเดอร์ดอ
อือหือ
แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยบีบปิด
ระวังระวัง
ทำไมคุณไม่เห็นคุณไม่เห็นเหรอโอเคค่ะ
โอ้
แต่ว่า
อะไรอ่ะคุณอุ้ยสามมาถึงอ่ะคุณ
ตาฉันบ้างฉันเป็นคนขับ อืม
ไปสิ ปูไม่อยากมันจะตก ไปทำไมทางนั้นน่ะ
ไม่
ไปทำไมทางนั้นน่ะเฮ้ย
ก็ฉันจะไป คุณบังคับ
ขอโทษ มันไม่ชิดไปสิ
คุณบังคับอะไรของคุณเนี่ย
ตลกอะตลกอะ
เหนื่อย
ตลกตลก
โอ้เจ็บ
ไปสิ
อ๋อ บังคับเป็นจริงเลยอะไรก็ไม่รู้ คุณบังคับได้แบบ ก็คือแบบ หนัก คุณตัวไปหยาเขาไปเถอะ คุณซ้อมคุณน่าจะแบบ ทองแบบ
เลี้ยวเออเลี้ยว
อืมเขาจัดทันนะคะ อืม ดีสุด อะไรคุณที่มาสองมาคุณเต้นเต้นเกินนั่นน่ะ เขาเราจะมา
เหมือน เหมือน
เป็นเพื่อน
เหมือนคนเราคนหนึ่งไงเหมือนคนเราคนหนึ่งไง
เราจะมาเป็น อย่า
ดีดีนะดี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 
มันดีอยู่แล้วถ้าคุณแบบถ้าคุณไม่อีนี่ด้วยอะ
ก็หนู
ถ้าคุณขี่ไปหน้าไปหลังไม่ดีอะ ถอย ถอย ไปหน้า ไปหน้า ไปทางหน้า
ไปแล้ว
เด็ก
เอาเอา
ไปไปไป
จะเบรกอ่ะพูดเยอะก็รถมันไหลไปเองเนี่ย รถมันไหลไปเอง
เอาเหอะเรื่องของคุณนะคะมาฉันจะบังคับเหมือนเดิม
คุณไม่เลี้ยวอ่ะคุณไม่เลี้ยวอ่ะ คุณไม่เลี้ยว คุณไม่เลี้ยว คุณไม่เลี้ยว
คุณเลี้ยงเป็นหนักขอโทษ
แล้วคุณไม่เลี้ยวอ่ะเออ
เขาสิ แฟนสิ
คุณต้องเลี้ยวนะคุณต้องเลี้ยวนะ
คุณ
คุณต้องเลี้ยวนะ
เลี้ยวดีเมื่อกี้
เอออย่างนั้นแหละเออ
คุณหลังถูกการฝีมือการเลี้ยวของฉัน คุณจะเลี้ยวดีเกินคุณอยากจะดู คุณอะแย่สองอย่างเลยคือการไปหน้าไปหลังแล้วก็เลี้ยวด้วย
เลี้ยว
คุณบอกให้ฉันเลี้ยวฉันก็เลี้ยว ถ้าฉันไม่เลี้ยวฉันจะหักโค้งอีก
เฮ้ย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  อืม
เอาไปไปไป
เออ
คุณไม่ต้องเออไอ้ด่านะฉันได้ผม
เลี้ยว
อยาก ไอ้ผ่านเหมือนเดิม
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออฉันจะเป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองฉันจะทำให้คุณแบบไม่ผิดหวังในตัวฉันน่ะ ไปสิ ไป เอออย่างนั้นแหละเออ ไป ไป ไปสิ
แล้วตกตามอยู่
ทุกคนเราไม่ไหวแล้วอะ เราไม่ไหวแล้วเรา
คุณตั้งสตินะคะ อืมเดี๋ยวเตือนนะคะเลี้ยวเลี้ยวจะที่เกิด
ไปสิคุณ
เรือเรานั่งใจเล่นก่อนเดี๋ยวขำ คุณต้องกิน เออคุณได้ เออ
เลี้ยว
มันจะชน
ไปสิ
เนี่ย
ไปสิไปสิ ถอย
ถอยแล้ว
ถอย
ถอยแล้ว ถอยแล้วดีแต่เป็นหน้า
ถอยบอกว่าให้ถอยไง บอกว่าให้ถอย
ฉันถอย ถอยไปสุดเลย
บอกว่าให้ถอยบอกว่าให้ถอยไง
มันติดอะมันฉันไม่ฉันถอยสุดแล้วมัน ติด
รถติด รถติดรถติดไงรถติดไง
สติค่ะคุณมาราม
คุณเฟย์คุณเฟย์คุณเฟย์
สติ ไม่ ไม่คือเราต้องได้สติก่อนนะคะ เดี๋ยวเล่นค่ะ
ทำไมคุณ
ถ้าจะให้เลิก ถ้าจะให้เลิกขำคงยังยาก
ทำไมคุณไม่ยอมถอยล่ะ เออคุณไม่ยอมถอย
อ่อยแล้ว แบบ
ฮะ
สติค่ะคุณสลาม ฉันไม่เป็นไรชีวิตคุณนะคะ
คุณแฟนช่วยด้วย ทุกคนบอกเลยคลิปนี้มีแต่คลิปหัวเราะนะ
เองกินชาเย็นไหม
กิน
เห็นเองหัวเราะอีกคนอีกเดียว ว่าแต่เองไม่กินวะ
แล้ว หัวเราะกับไอเจียว
จะได้กิน เองไม่กิน
โอ้ไปไปไป
คุณไม่ต้องเลี้ยวคุณตรงอย่างเดียวเลย
ไปตรงเอ้ย
อย่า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 
ไปสิ
สติ
ถอยถอยถอย
ถอย ถอยหลัง
ถอยถอย เออ
ไปหน้า
ถอยถอยจุดจุดจุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเอ้ยถอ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 ย ไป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  โอ้ยโอ้ยถอย
คุณเยอะซะมากกว่านะฮะ รู้ดีกว่า บอก
เหรอ โอ้โอ้หัวเราะแบบ
อืม
เอ๊ะ
คุณสลาวคะคุณอึบไว้ก่อนสักครู่อย่าเพิ่งขำค่ะคุณเอาสติคุณมาก่อนค่ะเล่นเกมก่อนค่ะคุณรู้ไหมว่าคุณจะเสียภาพลักษณ์นะ
ไปเลยไหม
คุณเสีย
ไปเลยไหม ไปเลยไหม ไปเลยไหม
สติค่ะ
กินน้ำก่อนแป๊บนึงสติต้องมาสติ สติ
เปิดเองอยู่ไหนทำมันได้หรือยัง
กินน้ำปุ๊บ พุ่งปั๊บ
ทำมันได้หรือยัง
ใครทำกันบ้าน สติ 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 สติ
โอเค เมื่อกี้ เอาฉัน
โอเคทุกคนค่ะสำหรับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ก็
กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะ
ไม่เปล่าค่ะคือตอนนี้เพื่อนเราเสียไปแล้วค่ะป้า ชี้
Goodbye.